ไปดูเรื่องไทยซาอุกันบ้างนะครับรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงก็บอกว่าจะขอชี้แจงกับอุปทูตซาอุดีอาระเบียเรื่องการแต่งตั้งผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต่อไปจนกว่าจะเกิดความเข้าใจครับ
โดยทางคุณสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงนะคะเปิดเผยว่าทางกระทรวงการต่างประเทศได้มีการแปลเอกสารข้อเท็จจริงตามกฎหมายไทยเกี่ยวกับการแต่งตั้งพลตำรวจโทสมคิดบุญถนอมส่งไปให้สถานทูตซาอุดิอาระเบียแล้ว แล้วก็จะเดินหน้าชี้แจงโดยยังย้ำถึงความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายไทยจนกว่าทางการซาอุดิอาระเบียจะเข้าใจพร้อมกันนี้ยังขอให้พี่น้องชาวไทยมุสลิมที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์สบายใจค่ะกรณีที่มีข่าวว่าอาจจะไม่มีการออกวีซ่าให้นะคะว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีสัญญาณว่าจะเกิดกรณีดังกล่าวเกิดขึ้นค่ะ
ก่อนหน้านี้ครับสถานเอกอัครราชทูตซาอุดีอาระเบียก็ได้ออกแถลงการณ์ฉบับที่ 4 เพื่อตอบโต้การแสดงความเห็นของนายกรัฐมนตรีที่ว่าซาอุดีอาระเบียนั้นได้ข้อมูลกรณีการแต่งตั้งพลตำรวจโทสมคิดไม่ครบถ้วนโดยอุปทูตซาอุดีอาระเบียยืนยันว่าได้รับข้อมูลเรื่องนี้เป็นอย่างดีแต่เป็นเพียงการอธิบายในเรื่องของข้อกฎหมายเท่านั้นซึ่งไม่ตรงกับสิ่งที่ทางซาอุดีอาระเบียได้แสดงความกังวลไว้ก่อนหน้านี้
ก็เป็นความพยายามที่จะทำให้ทางการซาอุดิอาระเบียเข้าใจไทยมากยิ่งขึ้นนะคะ
ก็ขอให้จบโดยเร็วสำหรับเรื่องนี้
ค่ะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยนะคะ